พูดถึงเรื่อง ของ น้ำท่วมเนี่ยอาจารย์เคยอ่านหนังสือของ พระอาจารย์พรหม พระฝรั่งลูกศิษย์หลวงปู่ชา ท่านเขียนเล่าเอาไว้ เรื่องน้ำท่วมเนี่ย แต่ต้องบอกก่อนว่าเป็นเรื่องเล่าเป็นเรื่องที่หลวงพ่อพรหมท่านแต่งขึ้นมา ฟังแล้วก็ สะกิดใจได้ข้อคิดนะ ท่านเล่าว่ามีวัดอยู่วัดหนึ่ง วัดเนี้ยเป็นเป็นวัด เอาไม่ใช่วัดมาเถรวาทเหมือนเรานะเป็นวัด มหายาน มหายานก็คือพวกพระจีนนั่นแหละ พวกมหายานเนี่ยเขานับถือพระพุทธเจ้าและพระโพธิสัตว์ ของเราเนี่ยนับถือแต่พระพุทธเจ้าอย่างเดียว แต่ว่าของมหายานพวกพระจีนเนี่ยเขานับถือพระโพธิสัตว์ด้วย เช่น พระโพธิสัตว์กวนอิม เจ้าแม่กวนอิมเนี่ยก็ถือว่าเป็นพระโพธิสัตว์ เป็นผู้กำลังสั่งสมบารมีเพื่อที่จะเป็นพระพุทธเจ้าในอนาคตเขาก็นับถือโพธิสัตว์ด้วย ทีนี้ วัดวัดเนี่ยก็เป็นวัดมหายานมีพระมีหลวงพ่อรูปหนึ่งนับถือเจ้าแม่กวนอิม ปรากฏว่าอยู่ไปอยู่ไปถึงหน้าฝนมีพายุใหญ่น้ำท่วมวัด ที่วัดเนี่ยมีศาลาหลังใหญ่สองชั้น ศาลาหลังใหญ่สองชั้นหลวงพ่อพอน้ำท่วมสูงขึ้นมาเรื่อยๆชั้นล่างอยู่ไม่ได้หลวงพ่อก็ต้องไปอยู่ชั้นสอง ก็อาจจะเหมือนเหตุการณ์ที่เราดูในข่าวอย่างเนี้ย บ้านมีสองชั้นน้ำท่วมไปชั้นหนึ่งก็อยู่ชั้นสอง ก็เริ่มลำบากแล้วอาหารการกินน้ำอะไรไม่มีเนี่ย หน่วยกู้ภัยก็มานะ หน่วยกู้ภัยก็มาเอาเรือมามารับหลวงพ่อ หลวงพ่อไปเถอะนะน้ำท่วมแล้วอยู่ลำบากต้องอยู่ชั้นสองเนี่ย หลวงพ่อบอกไม่เป็นไร เราเป็นพระเราอยู่ด้วยศรัทธา เราศรัทธาในเจ้าแม่กวนอิม นะเดี๋ยวเจ้าแม่กวนอิมก็มาช่วยเองนะพวกท่านไปช่วยคนอื่นเถอะนะ นะพวกกู้ภัยบอกหลวงพ่อไม่ไปแน่นะ ไม่ไปเดี๋ยวผมไปช่วยคนอื่นก่อนอ่า เรือกู้ภัยลำแรกก็ไป ไปหลวงพ่อก็ยังอยู่นะ นี่อยู่ไปอยู่ไปเนี่ยน้ำมันมาเรื่อยๆนะก็ท่วมชั้นสองนะทีนี้ ท่วมชั้นสองหลวงพ่อก็ต้องขึ้นไปอยู่บนหลังคาทีนี้ลำบากแล้ว นะเหมือนภาพข่าวเราเห็นว่าคนนั่งบนหลังคาเนี่ยอยู่ลำบากกินอยู่ลำบากแล้ว เรือลำที่สอง ของพวกกู้ภัยมาอีกมาช่วยหลวงพ่อ นะขับมาเลยขับมาถึงชายคาเลยนะ หลวงพ่อไป ขึ้นเรือเร็วผมมาช่วยแล้ว หลวงพ่อตอบเหมือนเดิม เราเป็นพระต้องมีศรัทธา เราศรัทธาในเจ้าแม่กวนอิม เดี๋ยวเจ้าแม่กวนอิมก็มาช่วยแล้วพวกเธอไปเถอะ หลวงพ่อไม่ไปแน่นะน้ำมันสูงขึ้นถึงเนี่ยนะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเจ้าแม่กวนอิมก็มาช่วย <laughs> ก็ไป ปรากฏว่าน้ำท่วมอีกทีนี้น้ำมาเยอะเลย น้ำท่วมปิ่มปิ่มท่วมหลังคาแล้วหลวงพ่อต้องไปเกาะช่อฟ้านะทีนี้ นะช่อฟ้ายอดกับเกาะอยู่บนยอดช่อฟ้าทีนี้ ลำบากขนาดไหนนะเกาะช่อฟ้าเนี่ย หลวงพ่อนึกในใจทำไมเจ้าแม่กวนอิมไม่มาช่วยเราสักที ทั้งทั้งที่เรามีศรัทธาเต็มที่ พอนึกได้อย่างนั้นปรากฏว่ามีเสียงมาจากฟ้าเลยนะเสียงเฮลิคอปเตอร์ หมุนใบพัดมาเลย ย่อน บันไดเชือกลงมา แล้วก็ประกาศหลวงพ่อเกาะบันไดขึ้นมาหลวงพ่อเกาะบันไดขึ้นมาเลย ผมมาช่วยแล้ว หลวงพ่อก็ยังตอบเหมือนเดิมอีกด้วยความศรัทธาที่มั่นคง ไม่ไปเราเป็นพระเรามีศรัทธาในเจ้าแม่กวนอิมเดี๋ยวเจ้าแม่กวนอิมต้องมาช่วยเรา ไม่ยอมขึ้นเฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์ก็ไปไม่ยอมขึ้นจะทำไงได้ หลวงพ่อเกาะช่อฟ้าอยู่ได้ไม่นานหรอกน้ำท่วม หลวงพ่อตาย แต่ด้วยศรัทธาเต็มที่เนี่ยคนมีศรัทธาใน พระโพธิสัตว์เนี่ยก็ขึ้นสวรรค์ ตายไปก็ขึ้นสวรรค์ ขึ้นสวรรค์นี่ก็ โกรธเจ้าแม่กวนอิม ขึ้นไปบนสวรรค์ก็ไปเที่ยวตามหาเจ้าแม่กวนอิมอยู่ตรงไหนอยู่ชั้นไหนจนไปเจอเจ้าแม่กวนอิมนะ ก็ต่อว่านะ ทำไมไม่ช่วยผมเลยเจ้าแม่กวนอิมผมอุตส่าห์มีความศรัทธาปล่อยให้ผมตายจมน้ำตายได้ยังไง นะเจ้าแม่ปล่อยให้ผมจมน้ำตายได้ยังไง เจ้าแม่กวนอิมท่านมีเมตตาอยู่แล้วนะท่านก็อมยิ้มนะแล้วก็บอกว่า ทำไมเราจะไม่ช่วยท่าน เราส่งเรือไปสองลำ แล้วก็ส่ง เฮลิคอปเตอร์ไปอีกหนึ่งลำไปช่วยท่าน แต่เมื่อเราช่วยท่านแล้วท่านไม่ยอมขึ้นเรือไม่ยอมขึ้นเฮลิคอปเตอร์เราจะทำยังไงได้ จบเรื่องแค่นี้จบเรื่องแค่นี้ ข้อคิดคืออะไรเรื่องนี้นะ คือคนเราเนี่ยจะจะขอให้ใครช่วยอย่างเดียวเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้หรอก เราต้องช่วยตัวเอง เจ้าแม่กวนอิมเนี่ยเขาก็ส่งทั้งเรือทั้งคอปเตอร์มารับแล้วนะ แต่ตัวเราเนี่ยยังรอความหวังอะไรก็ไม่รู้ แค่เดินก้าวขึ้นเรือปีนบันไดเชือกขึ้น เฮลิคอปเตอร์มันก็จบเรื่อง คือเราต้องมีปัญญาด้วยไม่ใช่ว่าจะรอแต่ความช่วยเหลือ จากคนอื่นเขา สำคัญที่สุดก็คือการกระทำของเรา กัมมุนาวัตติโลโกเนี่ยสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม อัตตาหิอัตโนนาโถพระเจ้าสอน ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน จะไปหวังคนอื่นเขาช่วยอย่างเดียวไม่ได้เราต้องทำด้วย เขาช่วยแล้วเราไม่ทำก็สุดท้ายก็ตายอยู่ดี นะเอาฝากไว้เท่านี้เดี๋ยวสวดมนต์